ออกมาเองนะคะ อันนี้เราก็พักไว้ให้เย็น เวลาเราออกแบบนี้นะคะ เวลาเราจะเอาออกมารับประทานเราก็สามารถ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บเห็ดนะคะ ไว้ทานนานๆนะคะ วันนี้ก็ไปซื้อเห็ดฟางมาถุงเบ้อเริ่มเลยนะคะ ทานมื้อเดียวคงไม่หมดนะคะ เราก็จะเก็บไว้ทานนะคะ แบบข้ามปีกันนะคะ เรามาดูวิธีการเก็บรักษาเห็ดนะคะ ก็อันนี้เป็นเห็ดฟางนะคะ เราก็ตัดนะคะ พอดีคำนะคะ สำหรับที่เราจะแกงนะคะ ก็ตัดส่วนที่สกปรกออกให้หมดนะคะ ที่ติดดินติดทรายนะคะ ออกให้หมดเลยแบบนี้ นี่นะคะ ตัดให้พอดีคำนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราก็จะสามารถเก็บไว้เห็ดได้นานเป็นปีเลยนะคะ นี่ เก็บได้ทุกชนิดนะคะ เห็ดนี่นะคะ ดอกที่บานๆเราก็ใช้ได้นะคะนี่นะคะ ดอกตุมๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ว่าเราได้เห็ดมาแบบไหนนะคะ ก็ตัดส่วนที่สกปรกออกให้หมดนะคะ ส่วนที่เปื้อนออกให้หมดนะคะ แล้วก็ตัดชิ้นให้พอดีคำได้เลยนะคะ อันนี้นะก็ล้างเห็ดนะคะ ให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่ตะแกรงไว้นะจ๊ะก็เอาเห็ดใส่หม้อนะคะ ที่เราจะต้มนะคะ อันนี้เราก็ตามด้วยเกลือนะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะ เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ไปตั้งไฟนะคะ ให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอให้มันเหี่ยว โอเค ต้มให้เดือดนะคะ เราก็พักไว้ให้เย็น น้ำของมันก็จะออกมาเองนะคะ อันนี้เราก็พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ภาชนะนะคะ หรือว่าใส่ถุงก็ได้นะคะ เพื่อเอาเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ มันก็จะเก็บรักษาไว้ได้ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ หลังจากที่เห็ดเย็นแล้วนะคะ ก็ตักใส่ภาชนะนะคะ เอาเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ อันนี้เราก็จะเก็บเห็ดได้นะคะ นาน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เราสามารถนำมาแกงนำมาต้มยำได้ตามปกติเลยนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เวลาเราออกมาจากฟรีซนะคะ เราก็ตั้งให้ละลายปกติแล้วก็สามารถแกงได้เลยนะคะ น้ำมันก็จะคงความหวานเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เห็ดเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ แบบนี้นะคะ เวลาเราจะเอาออกมารับประทานเราก็สามารถแกงได้ตามปกตินะคะ